สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกลับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมโอ๊ตโอตะ48จริงๆคลิปนี้เนี่ยควรจะเป็นคลิปแกะ CD Beginner นะครับสั่งไปตั้งแต่วันแรกนาทีแรกที่เปิดให้สั่งยังไม่ได้ของ ช่องอื่นได้หมดแล้วก็งงกับ Official เหมือนกันวันนี้ก็เลย จะมาแกะอย่างอื่นก่อน คลิปก่อนลง ขิงของมิโอริไปกระแสตอบรับฮือฮามากมีทั้งคน หมั่นไส้ก็คนด่าชอบเป็นคนด่านะ ก็คลิปนี้จะมาขิงของผักขมนะครับแต่ว่า เราก็มีของมิโอริมาเพิ่มเหมือนกัน เครียดแกะ ของเยอะมากนี่ของเข้าบ้านประมาณ5กล่องได้มั้ง นะฮะเดี๋ยวอันนี้ของมิโอริขอแกะให้ดูก่อนสั่งมาเพิ่มคือนิสัยของผมอ่ะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีอย่างนึงคือถ้าเกิดว่าจะเก็บอะไรอ่ะ เก็บแบบ สู้ตายอ่ะ อย่างผักขมเนี่ยผมก็ต้องไปขวนขวายหาตัว SSR มาจนได้ใช่เพราะว่าอยากเก็บให้มันครบ แต่อย่างมิโอริเนี่ยผมก็คิดว่าผมคงจะเก็บครบเฉพาะรูปธรรมดา SSR คงไม่ไหวนะเพราะว่า ของรุ่นหนึ่งราคาแพงทุกคนนะครับ แป๊บหนึ่งนะขอแกะก่อน อุ้ยนี่มันสคสผักนี่หว่า <laughs> นึกว่าจะเป็นมิโอริ เห็นปะขนาดอยู่ในฟิวเจอร์บอร์ดเรายังมองเห็นความน่ารักของผักทะลุออกมา ก็เป็นสคสผักใบที่5นะครับ ทั้งประเทศมีอยู่100ใบ อยู่ที่ผมแล้ว5ผมกะจะเก็บไปครบ100ไม่ใช่อันนั้นก็เวอร์ไปนะฮะ โอเคแต่ว่าไฮไลท์หลักของเราเนี่ยจะอยู่ตรงกล่องนี้ครับจะเป็น พัสดุจาก Phukplanet นะครับ Phukplanet เนี่ยคือชื่อบ้านของผักขม นั่นเองเป็นพัสดุที่ได้จากการ donate ชุดใหญ่ตอนงานเลือกตั้งนะครับซึ่งก็จ่ายไป 2,500 บาทนะครับซึ่ง 2,500 นี้เขาก็จะเอาเงินนะครับหักจากค่าใช้จ่ายในการทำของที่ระลึกเนี่ยไปโหวตให้ผักขม นะครับจากการร่วมมือของทั้งบ้านผักทั้งแฟนคลับผักทั้งโอชิผัก คามิทั้งหลายที่ยอด donate ต่างๆครับก็ส่งผลให้ผักขม ได้อันดับที่ 25 ใน การเลือกตั้งในครั้งนั้น เอาตรงนะ จำไม่ได้ว่าในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างเพราะว่า ของเขาเยอะมากนะฮะ อู้ อู้ อู้อู้อู้ นี่ดูดีอ่ะ หยิบไปดูทีละชิ้นดีกว่านะนี่หมวกนะครับสีสวยมาก รัน PKO นะครับ อุ้ยสวยจัง ชิ้นแรกจะเป็นหมวกนะฮะ เดี๋ยวเรานึงนะต่อมาจะเป็นโปสการ์ด เฮ้ยกระดาษดีมากว่ะ แต่ว่าแอบงอยหนึ่งกระดาษดีมากคือมันไม่ใช่กระดาษโปสการ์ดธรรมดานะมันจะเป็นแบบ มันจะมีความสากของตัวเนื้อกระดาษอะเป็นลาย texture นะครับเป็น เห็นเปล่าเอ่ยเห็นปะเห็นลวดลายบนกระดาษปะ คล้ายๆกับกระดาษสคสแต่ว่าเกรดดีกว่านะแล้วก็มี อะไรเอ่ย ด้วยความที่ว่าคอนเซปต์ในคราวนั้นมันก็จะเป็นแบบธีมแบบอารมณ์แบบไกซิ่งนิดๆนะฮะ กระเป๋าผ้าปะ โอ้กระเป๋าผ้า โอ้ ลายสวยมาก ลายนี่ไงโปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์ Fly ผัก to the Moon โหวต PKO Run PKO นะครับเป็นโปรเจกต์ของบ้าน นะฮะ แป๊บนึงนะ เราได้มา3ชิ้นแล้วแล้วก็จะมี นี่อันนี้คือสายห้อย สีชมพู ว้าวสวยมาก ไม่กล้าใช้เลยอะ จริงๆสายห้อยมันก็ควรอยู่ในที่ที่มันสมควรอยู่เนาะ ขิงอีกแล้ว ยังอุตส่าห์ขิงได้คลิปนี้นะฮะก็ห้อยมันเข้าไปนี่ เป็นไงล่ะขั้นสุด เฮ้ยเจ๋งว่ะ รู้สึกแบบเป็น SSR ที่มีมูลค่าสูงขึ้นมาทันทีนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวโปสเตอร์ ขนาดเท่าไหร่เอ่ย เล็กๆนิดนึงโอ้โห โอ้โหสวยมาก คือ งานอาร์ตบ้านผักอ่ะ คุมธีมดีมากสวยมากผมชอบมาก คือผมไม่ได้ไปเที่ยวกับบ้านอื่นนะเพราะว่าบ้านอื่นผมก็ไม่ได้ตามใช่ป่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบสไตล์ของบ้านผักมากเข็มกัด เฮ้ย อันนี้คือสวยสุด โคตรสวยเข็มกัดนี้โอ้ เอาไงดีเราต้องหิ้วอย่างนี้ไปงานจับมือหรือเปล่า สุดท้ายจะเป็นเสื้อนะครับ กล้องผมฉากผมมีที่จำกัดนิดนึงนะอาจจะดูทุรักทุเลไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วย นี่ เป็นเสื้อลายผักขมนะครับอ่ะคือของมันดีมากเลยนะครับอันนี้ เราคงจัดแบบ full set ไปงานจับมือดีไหมอย่างเงี้ยห้อยอย่างนี้ไปอย่างเงี้ย ใส่เสื้อไป ติดเข็มกัดไปโอ้อันเนี้ยถ้าถามว่าผมชอบชิ้นไหนมากที่สุดผมชอบเข็มกัดครับ มันดูสวยมากๆแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะ เขียนได้ว่า Fly ผักขม to the moon and back คุมตีนนี่สวยนะดูดิเป็นสีชมพูม่วงนะครับ สุดยอดคลิปนี้ก็ มาขิงกับซอฟๆนะฮะ ใครที่ไม่ใช่เป็นโอชิผักขมอาจจะไม่ค่อยอินกับคลิปนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นตันผักขมเนี่ย ผมรู้สึกฟินเวอร์กับของทุกชิ้นในคลิปนี้มากๆเลยนะโอ้ย ดีต่อใจว่างั้นคลิปนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยงานจับมือข้างหน้าผักขมเจอผมแน่ จัดชุดใหญ่ใส่ไปให้ครบนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบด้วยนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าแล้วตัวของ CD Beginner เนี่ยจะรีวิวเมื่อไหร่คาดว่าเร็วๆนี้คงจะของมารีวิวกันอดใจรอนิดนึงอย่าเพิ่ง unsub ไปไหนนะครับโอเคครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย